ครับสวัสดีครับผมนับ140 G นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูการแก้ซอฟนะครับผมของงานถนนนะเป็นพื้น ชั้นฟาวนะครับเป็นดินถมเก่านะเป็นดินดำนะครับ เราได้ทำการลอกออกนะ ลอกออกแล้วก็เอาหินฝุ่นมาลงแทนนะวัสดุอย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง บอกรถ10 ล้อ ถอยเข้าไปเทนะตรงที่เราขุดออกนะครับผม เป็นพ่วงนะ โคคอยพยุงนะครับ พยุงดำไว้นะ คันด้านหลังนั่นคือขุดแก้ซอฟนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้นะครับผม นี่คือ น้องเบียร์นะครับผม หนุ่มน้อยร้อยประสบการณ์นะคนนี้ โอ้แดดแรงมากครับ อันนี้จะไล่ลงนะไล่หินฝุ่นลงนี่นะ ตรงนี้แมคโครแก้นี่นะครับ นี่เป็นปลาแสนนะครับ ปลาแสนระดับปรมาจารย์นะครับ ขุดสต็อกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถพ่วงมาค่อนข้างไวนะ รถพ่วงที่ว่าเอาหินฝุ่นมาค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างไวหนีไม่ทันนะเราต้องเล่นสต็อกไว้ก่อนครับ รถที่มันวิ่งมาเอาวัสดุกับเราคือมันเป็นรถเดี่ยวนะ10 ล้อเดี่ยวนะนั่นครับมาแล้ว ก็จะช้านะครับช้ากว่ารถพ่วงวิ่งหินนะเราก็ต้องเล่นแบบนี้ก่อนเลยนะครับ ประมาณ เมตรกว่านะ ยังเป็นดินดำอยู่นะต้องขุดให้เป็นดินเดิมนะอันนี้ยังเป็นดินถมอยู่นะมันค่อนข้างเละนะ อันนี้ก็รถพ่วงนะครับ พ่วงหินฝุ่นนะ แดดแรงนะแดดค่อนข้างแรงนะ เป็นสามเพลานะครับ โอ้เอียงอยู่นะครับเนี่ย เอียงนิดหน่อยฮะไม่เป็นไรฮะแมคโครเราอยู่ไม่ต้องกลัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถ้าไม่มีแมคโครเนี่ยเสียวเหมือนกันนะครับ หน้าหวาดเสียวเหมือนกันนะเพราะมันเอียงนะ นี่ครับต้องเอาให้ถึงดินเดิมนะ นี่พอถึงดินเดิมแล้วก็ ค่อนข้างโอเคนะฮะ โอ้ เข้าเสียงมุ้งจี ร้องวัดแอดแอดเลยนะ สงสัยหิวจระบีนะ สงสัยมุ้งจีหิวจระบี มันตื้นเกินนะเพราะว่ายังไม่ถึงดินเดิมนะก็เลยกดลงไปอีก2 เมตรเลยครับทีนี้ เป็นรถเดี่ยวนะวิ่งอยู่2 คันนะ วิ่งไม่ทันรถพ่วงนะฮะรถพ่วงหินฝุ่นมาไวกว่านะ ขุดปุ๊บ พอขุดปุ๊บแล้วก็ต้องเอารีบเอาหินฝุ่นลงนะเพราะว่าน้ำมันออกนะ น้ำซึมนะ
แค่นี้แหละแล้ว
ครับ ดินเดิมอยู่นะ
ขุดลงไปอีกน้ำออกเป็นพาย
ลึก
ยิ่งเละยิ่งขุดยิ่งอื่นยิ่งขึ้นอ่ะ
ครับ
เรียงเม็ดไปแล้วปล่อยไปเลย
ครับ ทั้งแปลงเลยนะ ทั้งแปลงเลย
เอา
มีเฉพาะทางเข้าสท
ตรงไหนแข็งก็เอาไว้ไงไล่ไปเรื่อยๆ
หน่อยเดียวจะได้ รวบทีเดียวเลยไง
ก็ดูอ่ะ เช็คดูเอาที่ไม่
อันนี้เป็นพ่วงนะครับพ่วงแม่นะ โอ้โหแดดแรงมากนะ แดดอย่างจัด สองคันช่วยกันนะ คันหนึ่งไล่คันหนึ่งขุดนะครับผม นี่กัน ใส่มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไม่ได้แบกนะครับ โอ้แดดแรงมาก แดดยังแจ่มนะฮะวันนี้แดดค่อนข้างแรงมากเลยนะ รถเก็บจอดรอไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีสองคันนะ เซอร์เวย์วัดดูระดับความกว้างก่อนนะฮะ มาดูความกว้างกันนะครับ เหยียบเลย น้ำออกแล้วนะครับ พอขุดลงไปลึกหน่อยน้ำออกแล้วนะ เต็มแล้วนะครับ อันนี้จะไล่หินตามฝุ่นตามหลังนะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเรียบ110 G ด้วยครับ เพื่อจะได้ เอาคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม อีกนะครับผม เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับสวัสดีครับ